สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ จากช่องหวยwinlotto นะคะ วันนี้จะนำเลขเด็ดเลขดังมาเป็นแนวทางให้พี่ๆนะคะ พี่ๆท่านไหนที่ชอบหรืออยากตามเลขที่หนู เขียนให้ ตามได้เลยนะคะ ส่วนพี่ๆคนไหนที่มีเลขเด่นเลขดัง สามารถเม้นพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะนำมาแบ่งปันกันได้ค่ะ วันนี้เลขที่หนูจะให้นะคะ ก็จะมีเลขสามตัวกับเลขสองตัวค่ะ สามตัวนะคะ สี่ห้าศูนย์ค่ะ สองตัวหนูจะตัดเล่นจากสามตัวนี้แหละค่ะ ก็คือ สี่ห้า ห้าสี่ แล้วก็ สี่ศูนย์ ศูนย์สี่ ห้าศูนย์ ศูนย์ห้า ค่ะ หนูจะนำเลขสามตัวนี้แหละค่ะ มาตัด ตัดเล่นเป็นสองตัวนะคะ พี่ๆคนไหนที่ชอบตามหนูได้นะคะ ส่วนคนไหนที่มีเลขเด็ดเลขดัง นำมาเม้นใต้คอมเมนต์หนูได้นะคะ มาแบ่งปันให้พี่ๆท่านอื่นได้นะคะ เลขที่หนูมั่นใจเลยนะคะ หนูมั่นใจว่ามาแน่ค่ะ สองตัวก็คือ ห้าศูนย์ศูนย์ห้าค่ะ สองตัวนี้ค่ะ หนูมั่นใจว่ามาแน่ค่ะ หากพี่ๆคนไหนชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องwinlottoให้ด้วยนะคะ
Screaming out your name, your name. I set fire to the rain and I threw us into the flames. When it fell, something died, 'cause I knew.